ในตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถใหม่ในตัวซอฟต์แวร์ SolidCAM เวอร์ชัน2013 นะครับ ว่ามี ในส่วนของตัว Engrave นะครับ อย่างเช่นผม new นะครับ operation engrave operation ขึ้นมานะครับ จากนั้น new geometry นะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชันใหม่นะครับ ก็คือในส่วนของการ add text นะครับ เข้าไปได้โดยตรงเลยนะครับ อย่างเช่นผมลองใช้งานดูนะครับ ในส่วนของตัว text edit นะครับ ผมก็ลอง add เข้ามานะครับ เราจะเจอกับหน้า ในส่วนของตัว draw tool ตัวนี้นะครับ เราทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นเราเลือกในส่วนของตัวไซส์นะครับ ในส่วนของตัวไซส์ของฟอนต์นะครับ เท่าไหร่นะครับ เลือกชนิดของฟอนต์นะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ ว่าจะเป็นสไตล์นะครับ แล้วก็ตัวความหนาความกว้างนะครับของตัว text นะครับ ผมเอาไปใช้งานนะครับ ผมลองเขียนขึ้นมานะครับ สัก ชุดหนึ่งนะครับที่บอกว่าเป็น SolidWorks นะครับ บวก SolidCAM เข้าไปลักษณะนี้ นะครับ อีกทั้งนะครับเรายังสามารถกำหนด tolerance นะครับ ความแม่นยำของตัว text ตัวนี้นะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าใช้ text ตามนี้นะครับ กดโอเคมาได้เลยนะครับ จากนั้นเรายังสามารถที่จะกำหนดจุดอ้างอิงนะครับ โดยการกำหนดตัวเลขลงไปได้เลย x y หรือเราสามารถที่จะ pick point นะครับ ในกรณีนี้ผมเขียนสเก็ตรอไว้แล้วนะครับ ผมบอกว่า ผมวางไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ กด resume นะครับ ค่าตัวเลขก็ขึ้นมาแล้ว กดโอเคไป นะครับ จากนั้นผมลอง preview ดูนิดนึงนะครับ ว่ามี text ขึ้นมาไหมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็จะ automatic text ขึ้นมา ลักษณะนี้เลย นะครับ text ที่ได้ นะครับ โดยที่ผมยังไม่ต้องไปสเก็ตใหม่นะครับโอเค จากนั้นผมกดยืนยันคำสั่งการใช้งานไปนะครับ ผมก็จะได้กรุ๊ปของ text ขึ้นมา1กรุ๊ปลักษณะนี้นะครับ ผมนำไปใช้งาน นะครับ เข้าสู่ operation ในการ กำหนดพารามิเตอร์ต่างๆ อย่างเช่นผมเลือก tool นะครับ select tool ผมเลือก tool มาชนิดหนึ่ง nmin นะครับ level สัก 0.5 นะครับ ผมก็ทำที่ center ของ tool นะครับ ในส่วนของตัว engrave นะครับ ก็จะมี option อื่นๆนะครับ ผมลองใช้ option fill นะครับ บอกว่าเป็น contour นะครับ เดินสัก 0.1 นะครับ ผมลองคำนวณดูนะครับ simulate ดู ผมดูใน host CAD ก่อนนะครับ ผมได้ tool path แล้วนะครับลักษณะนี้ ได้เดินเป็น tool นะครับ จากนั้นผมก็ลองซิมดูในส่วนของตัว solid verify นะครับ ปรับให้เร็วนิดนึง ปริมาณ tool path เยอะนะครับตัวนี้ ทำนี้เลย ผมซูมให้ดู นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งนะครับของตัวซอฟต์แวร์ SolidCAM ที่เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชัน 2013 ครับ